สวัสดีค่ะ วันนี้ ฝาแฝดมาหดสวนให้พี่น้อง ไฮยา หดต้นไม้เด้อ นี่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 หดพี่ เออซอยกันหด นั่นนะ ฝาแฝดเด้อพี่น้อง หดผักไปหดผักหดผักหดผัก ให้หดผักได้สู หดผักนี่หดต้นนี่ เออเก่งเถอะวะ เก่งจังเลย ให้หดผัก มาหดผักพี่หมี เออหดผักเนาะ นั่นดิ เอ้ย วันนี้น้องฝาแฝดของเรานะคะพี่น้องซอยกันหดผักพี่น้อง <laughs> ใบกะเพราพี่น้อง โอ้ผักยังงามละบัดนี้ เอานะ โอ้ใบกะเพราพี่น้อง หดสวน เอาหดต้นไม้แม่ หดผักดิแม่เร็วๆหดผักเร็วเร็ว <laughs> มันจะได้ มาหดหดสวนดิแม่ ว้าว โอ้ต้นไม้ข่อยละงามบัดที่นี่ ต้นไม้งามแล้วล่ะวะนี่ ข่อยว่าเครือบักแตงโมตั้ง เอาเดี๋ยวจัดการเด็กน้อยเอาเด็กน้อยไปอาบน้ำก่อนเด้อพี่น้องเด้อ